คุณผู้ชมครับประเทศไทยเราเข้าสู่ฤดูฝนมาตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคมแล้วนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็แจ้งเตือนนะครับว่าระหว่างเดือนกรกฎาคมจนถึงกันยายนฝนจะตกหนักครับและถ้าดูเฉพาะเดือนนี้นะครับผ่านครึ่งเดือนแรกไปตามรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าประเทศไทยจะมีฝนตกชุกหนาแน่นมากขึ้นด้วยครับ
แล้วทีนี้พอฝนตกนะคะ ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงเริ่มกังวลกันแล้ว มีคำถามแล้วนะคะว่าแล้วปีนี้ล่ะคะสถานการณ์น้ำจะเป็นอย่างไร จะเกิดอุทกภัยเหมือนกับปีที่แล้วหรือเปล่า วันนี้เราจะพาไปดูนะคะว่าปริมาณน้ำฝนรวมไปถึงความแม่นยำของการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา จะมีคำตอบในเรื่องนี้อย่างไรไปติดตามกันจากคุณประพิมพันธ์บำรุงศิลป์ค่ะ
นี่เป็นหนึ่งในการวิเคราะห์สภาพอากาศรายวัน ที่นักอุตุนิยมวิทยาด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ร่วมประชุมหารือและเพื่อวิเคราะห์ว่าจะมีปัจจัยส่งผลให้เกิดผลกระทบต่อสภาพอากาศในประเทศไทยหรือไม่
พอข้อมูลทั้งหมดเนี่ยถูกนำเข้ามาจากณเวลาเดียวกันเพราะผลการตรวจอากาศของกรมอุตุนิยาเนี่ยทั่วโลกหรือแม้กระทั่งของกรมอุตุนิยาเองเนี่ยจะตรวจณเวลาเดียวกันคือตามเวลาที่ มาตรฐาน Greenwich Mean Time คือเอาเวลาที่อังกฤษที่ Greenwich เป็นตัวหลัก
การประชุมวิเคราะห์และประมวลผลของนักพยากรณ์อากาศเป็นขั้นตอนสำคัญของการพยากรณ์อากาศในแต่ละวันก่อนจะประกาศและแจ้งเตือนให้ประชาชนทราบผ่านเครือข่ายต่างๆ และที่เห็นเป็นภาพการพยากรณ์อากาศอย่างสถานีรับสัญญาณดาวเทียมที่จะแสดงข้อมูลปริมาณเมฆหรือเรดาร์ตรวจอากาศที่จะใช้วัดการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน
นะยิ่งหนาแน่นเท่าไหร่ความถูกต้องยิ่งมากขึ้นแล้วก็ คือมีสถานีหนาแน่นในภาคพื้นดินหนาแน่นความถูกต้องยิ่งมากยิ่งขึ้นหรือและหรือมีผลการตรวจหลากหลายมีดาวเทียมหลายดวงมีเรดาร์ตรวจอากาศเยอะ ผลการตรวจก็จะเยอะทำให้เรามีข้อมูลเยอะมากขึ้น
นอกจากนี้นักอุตุนิยมวิทยาอธิบายว่ายังมีสนามอุตุนิยมวิทยาที่จะใช้ตรวจอากาศภาคผิวพื้นอีกกว่าหนึ่งร้อยแห่งทั่วประเทศด้วย
เราก็ต้องมีข้อมูลดาวเทียมเรดาร์ข้อมูลลมชั้นบนข้อมูลอื่นๆเข้ามาวิเคราะห์ว่า ข้อมูล ตรงเนี้ยอากาศมวลอากาศจาก แผ่นพื้นน้ำตรงเนี้ยเข้ามาไหมเข้ามาลึกแค่ไหน ก็ใช้ข้อมูล เอ็น ดับเบิลยู พี ที่ท่านรองกล่าวถึงว่า พยากรณ์ไปข้างหน้าห้าวันเจ็ดวันสิบวันนะครับเข้ามาวิเคราะห์ว่า จะมีผลกระทบบ้านเรากี่วันฝนจะตกกี่วันนะครับ
ของเมฆ
แต่แม้จะมีระบบการพยากรณ์ที่ค่อนข้างทันสมัย
นะฮะจำนวนเมฆเมฆเยอะขนาดไหนไม่มีเครื่องอากาศ
สามารถตรวจจับสภาพความแปรปรวนของลมฟ้าและอากาศได้
แต่ว่าข้อมูลจากเครื่องบินเครื่องบินทุกชนิดต้องส่งสถานขึ้นคืนแรกที่เราส่งกลับแล้วล่ะ
แต่รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยอมรับว่า
ปีอัตโนมัติ
การพยากรณ์อากาศยังเป็นเพียงการคาดหมาย
ข้อมูลสถานีอัตโนมัติ บอลลูนและมี
ย่อมมีโอกาสผิดพลาดได้บ้าง
ข้อมูลที่ อีกอันหนึ่งมันจะมีพยากรณ์อากาศระยะสั้นมากพยากรณ์ระยะสั้นระยะปานกลางระยะยาวพยากรณ์ใกล้ๆกับเวลานี้ความถูกต้องจะสูงนะครับถ้าห่างออกไปเนี่ยความถูกต้องจะน้อยลงไปเช่น ความถูกต้องในการพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยของเราจะได้ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมงหรือ หก ชั่วโมง จะสูงกว่า
ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าฤดูฝนในปีนี้มีปริมาณฝนรวมโดยเฉลี่ยมีแนวโน้มใกล้เคียงค่าปกติเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วจะเห็นว่าฤดูฝนในปีที่ผ่านมาเริ่มต้นเร็วและมีฝนตกต่อเนื่องทั้งยังได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนนกเต็นและพายุหมุนเขตร้อนอีกสี่ลูกจนทำให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในหลายพื้นที่ ส่วนในปีนี้คาดว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนเข้าสู่ประเทศไทย หนึ่งถึงสอง ลูก โดยมีแนวโน้มเข้าทางตอนบนช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน และภาคใต้ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนกฤษยูโซถ่ายภาพ ประพิมพันธ์บำรุงศิลป์รายงาน
อีกหนึ่งข้อมูลที่จะช่วยในการวิเคราะห์ได้นะคะก็คือปริมาณน้ำในเขื่อนหลักๆสองเขื่อนใหญ่ในประเทศไทยค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในการเกิดอุทกภัยในปีที่แล้วนะคะนั่นก็คือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากแล้วก็เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะสำหรับเขื่อนภูมิพลในวันนี้นะคะสามารถรองรับน้ำได้ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะในขณะที่รองรับน้ำได้อีก เจ็ดพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะคะขออภัยในขณะที่ปีที่แล้วค่ะรองรับได้เพียง ห้าพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะคะพอมาดูเขื่อนสิริกิติ์นะคะในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รับน้ำได้อีก ห้าพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรในขณะที่ปีที่แล้วรับได้เพียงแค่ สามพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนะคะถ้าดูแบบนี้ก็จะเห็นว่าในปีนี้นะคะแต่ละเขื่อนเนี่ยจะยังสามารถรองรับน้ำได้มากกว่าปีที่แล้วค่ะซึ่งนอกจากนี้นะคะข้อมูลเรื่องปริมาณน้ำฝนที่เราพูดกันไปในวันนี้รวมไปถึงการบริหารจัดการน้ำเหนือเขื่อนแล้วก็ใต้เขื่อนเนี่ยน่าจะพอให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบ้างนะคะว่าปีนี้สถานการณ์น้ำจะเป็นอย่างไรแต่ตั้งแต่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแบบนี้ค่ะการเตือนภัยพิบัติการติดตามการแจ้งเตือนต่างๆนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะคะวันพรุ่งนี้ล่ะค่ะเราจะมาติดตามการทำงานของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกันต่อนะคะคุณภาสิทธิ์
ขอบคุณครับคุณบารพีครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเจาะข่าวเด่นนะครับคุณสรยุทธ์จะพูดคุยกับอธิบดีกรมควบคุมโรคเรื่องโรคมือเท้าปาก